สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
มีแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่าน แต่ว่าก็มีใครก็ไม่รู้ไปขุดรูอยู่ใต้ทางน้ำนั้น เขาบอกนี่แหละจะเป็นบ้านที่ปลอดภัย แต่ว่าเขาก็ปิดรูไม่สนิทและน้ำมันก็ไหลเข้ามา แล้วเขาพยายามที่จะไปอุดรูนั้น แต่ว่าน้ำก็ทะลักเข้ามาแล้ว อย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็จมน้ำตาย แล้วมันก็อยู่ในนั้นแหละ แล้วก็มีหินก้อนหนึ่งมาปิดทางเข้าถ้ำนี้ แล้ววันเวลาก็ผ่านไปหลายวัน นานนับสิบปี หรืออาจจะมากกว่านั้น จนร่างของเขาเปื่อยสลายกลายเป็นน้ำมันไปเสียแล้ว